เอาละครับทั้งสองทีมจับมือกันได้ นี่จะเป็นการ rematch คู่ชิงชนะเลิศในปีที่ผ่านมาครับแม้ว่าผู้เล่นจะต่างออกไปแต่ทีมยังคงเป็นทีมเดิม เอาละครับ ในเกมนี้นะครับสยามเลเว่นจะไม่มา1คนนะครับจะทำให้ใจแอนได้ยิงลูกโทษก่อนเกม1ลูกครับ เอาละครับความมันอดใจรอสักครู่นะครับ ไมโลคานิวาวเจนเล็กไลออนคิเช่นโรงพยาบาลรามคำแหงไททันโพคาริเอาละมาดูเกมกันก่อนครับเปิดเกมมาเป็นใจแอนได้บอลก่อนครับน้องปริน fadeaway ยิงลูกนี้ไม่ลงครับ
ยังคง rebound ได้ครับและขึ้นอีกลูกหนึ่งยังไม่ได้แต่ยังคง rebound ได้อีกและ
แล้วตรงนี้เคเดนฉกมาแล้วครับเคเดนลากบอลขึ้นมายังเป็น point guard ตัวหลักครับเล่นคู่กับทาโร่ เอาตัวรอดได้ดีดีดไหมเคเดน floater 2คะแนนนำไปก่อนครับแชมป์เก่า แล้วเปิดมาด้วย full court press เลยครับสำหรับเลเว่น
Full court press เริ่มเกมเลยนะครับผม ไปครับ ใจแอนครับพยายามจะพาบอลขึ้นไปครับน้องปิ่น มาครับลองเข้าในลูกนี้ครับยังไม่ลงนะแต่ใจแอนยังคง rebound ได้อยู่ครับผม แต่บอลก็ได้เป็นของเรเว่นเรียบร้อยครับ
แล้วทาโร่เจอไทส์ครับเอาตัวรอดได้ดีครับทาโร่เซตมากับเคเดนเคเดนเคาะหามุมอยู่ ดีดออกมาให้ฮารุ2คะแนนไกลไม่ลงครับแต่เคล่าใช้ความขยันไปแย่งบอลมาได้และตรงนี้บอลยังอยู่ระหว่างเคเดนเอาตัวรอดได้ดีแล้ว floater ลงไป โอ้ร้ายจริงครับเคเดนไปฉกมาจากข้างหลังครับและเคเดนเจอกับปิน floater สูงสูงเคเดนครับโคตรดีครับเกมนี้
โอ้ น้องปินกันดีแล้วนะครับเมื่อกี้แต่
โอ
ลูกเมื่อ้กี้ต้องยอมเลย
เจอหยอดข้ามหัวครับเคเดน
เลยเป็นเข้าในขึ้นได้ฟาวไปครับลูกนี้
น้องปรินขยับไปชนอย่างนี้จะเป็นการฟาวนะครับต้องยืนดักนะครับถ้าขยับไปชนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าฟาวนะครับ
ลูกแรกได้ไปครับ กลับมาที่วินส่งเข้าในน้องปรินครับยังไงลูกนี้บัมเข้าไปหนึ่งทีโอ้สวยมากครับ
โอ้จังหวะดี
จังหวะดีจริงๆครับลูกนี้
ทาโร่ hand off กับเคเดนยิงลูกนี้ได้ฟาวครับ โอ้โหแล้วไม่ดีเลยครับปรินเซนเตอร์ตัวหลักฟาว2ครั้งครับ ลูกที่2ลงไปครับเคเดน
มาเลยครับผมบอลของฝั่งใจแอนครับโอ้ส่งในสวยครับลูกนี้ขึ้นขวาไป
เปิดมาได้แต้มเร็วครับ
ส่งเข้ามา พยายามยิง2หรือเปล่าครับแล้วส่งไปที่ corner ได้ในเข้ามาขึ้นขวาโลลงไปครับ floater ลูกนี้
มีเพิ่มครับทำได้ดีมากครับเพนี้ มีเพิ่มได้บอลมาครับเพนี้ เลี้ยงเข้ามาตั้งป้อมครับมีเพิ่ม3แต้มเรียบร้อยครับ โอ
คมจ้ริงๆ
เขาปั้นให้มาที่ corner แล้วระยะกลางเรียบร้อยครับ
คมครับ
ต้องบอกว่าเจมนี้ระยะกลางสัปดาห์นี้แม่นจริงๆครับชินเข้ามาลุยเข้ามาดึงมา3ระวางซ้ายไม่ลงแต่คิน rebound ด้วยดี
อย่างที่บอกครับเหมือนได้ดูทีมแชมป์แข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ rematch ครับ final ปีก่อน แล้วคินเก็บไปครับยอดเยี่ยม
เอาลูกนี้ยังไงครับ ฝั่ง defender ไม่รู้ตัวครับรีบเข้าเลยสวยงามมากโอ้โห ถือว่าเป็นการฉวยโอกาสได้ดีเลยครับลูกนี้ครับน้องก้าวครับ
แล้วดูตรงนี้จินเปิดยาวให้เขาปั้น 1-2 วางซ้ายนุ่มๆครับ เล่นง่ายๆครับเลเว่น
ใจแอนส่งมาที่ลีโอขึ้นซ้ายได้ฟาวล์
เก็บลงไปครับลีโอครับลดช่องว่างลงมาครับ16-9 และกลายเป็นแมตช์ฉกบอลไป
โอ๊ต และมาได้ครับลูกนี้ one on one ขึ้นขวาสวยงามครับ
ต้องยอมเขาเลยครับแมตช์16-11 ครับคะแนนเดียวไม่กี่คะแนนเท่านั้นแล้วโอ้โห
ต้องบอกว่า
เจมปล่อยไม่ได้ครับระยะกลางเจมแม่นจริงครับคืนกลับมาที่คินคินดีดมาที่เจมอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับ ระยะกลางแม่นมากครับเจม
ผมจริงๆครับตอนนี้ บอลยังเป็นของ ใจแอนอยู่ครับ เดี๋ยวเก็บไปได้ครับ
แล้วดูคินครับยูโรเข้ามาวางโอ้โหสวยมากครับแล้วจิน rebound ลูกโทษลูกแรกลงไปครับจิน
ยาวครับลูกนี้ไทส์ finish ยังไม่ finish ครับลูกนี้รอเพื่อนก่อนแล้วออกมายิง2คะแนนยังไม่ลงครับเพื่อน rebound ได้โอ้
โอ้ โห
and one ครับผม
น้องเชครับแสบจริงๆครับน้องเช
น้องเช โอ้โห
ผมชอบตั้งแต่วัน draft แล้วนะเชเนี่ยผมไปนั่งดู draft ผมว่าคนนี้เข้าตาผม
โอ้โหปั่นลง
เพราะว่าเป็น U10 ที่คล่องมากๆแล้วก็พร้อมบัวใช่
U10 อะฮะ
ถ้าลงตรงนี้โมเมนตัมจะดีขึ้นครับเช แล้วก็ดีขึ้นจริงๆครับ
เรียบร้อย
มีทั้งเชทั้งดีนเป็นยูเล็กครับแต่ดูเชครับ เคล่าป้องกันดีมากครับ แล้วตรงนี้ลุยเข้ามาครับใจอันระยะกลางโอ้โห น้องวินครับเฟดลูกนี้สวยมากครับ
Step side step แล้วยิงครับโอ้ยังไม่ลงครับแต่สวยงาม rebound ได้ขึ้นไว้ได้ฟาวครับ
ดูลูกโทษตรงนี้ก่อนครับ โอ้โห ไล่มาแล้วอะจากตอนแรกนำห่างนะ
จริงครับตอนนี้โมเมนตัมเปลี่ยนแล้วหรือเปล่าครับพี่เคลื่อนไปที่ไทส์ครับยิงหรือเปล่าคลอสไป1ที1 2ก็ลง
กลับมาแล้วครับใจแอนใจแอนกลับมาแล้ว ลดช่องว่างเหลือแค่คะแนนเดียวเท่านั้นทาโร่ตะลุยเข้ามา 1-2 แล้ววางได้ฟาวล์ อาจจะไม่ชินตา แต่ลูก2เก็บไปยอดเยี่ยมครับทาโร่
ไปครับ แบงคอกไจแอนท์ครับเปิดบอลที่วินยังคงโดน full court press อยู่นะครับเข้ามาปรินซ์โอ spin
โอ้ย spin move สวยแล้วได้ฟาวล์โอ้โห
โอ้เป็น play ที่สวยมาก spin ดีมากครับจังหวะเมื่อกี้
โค้ชหมิวเนี่ยคือมีอยู่ช่วงเด็กๆอ่ะสมัยเขาเป็นเด็กๆขึ้นมาเนี่ยเขาเป็น power forward เป็นพวกวงใน
อ๋อ
ก่อนที่ตอนสมัยติดทีมชาติเนี่ยจะขยับมาเป็นเบอร์3เบอร์4จะเป็นเบอร์3สายลุยเป็นหลัก
ครับ
นี่ก็คือในช่วงหนึ่งก็เป็นโค้ชเป็นผู้เล่นทีมชาติผู้หญิงที่พาทีมได้เหรียญทองซีเกมโค้ชหมิว
ก็เลยมี trick มาสอนเด็กๆ
ใช่ ให้มาที่ทารุให้มาที่ corner เทปปันยิงไกลได้ฟาวล์
เรียบร้อยครับโหเหม่อแล้วครับเรียบร้อย โมเมนตัมโดนดึงมาแล้วครับ
ดูเขาประชุมกันทาโร่ไปยืนดูด้วย
ข้ามขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้ one on one โอ้เปียน back ข้ามเข้ามายังจับบอลได้อยู่ครับ reverse โอ้
โอ้โห
ย
ไฮไลท์เท่านั้นครับเพลงนี้ครับ Professor ผม
จับไม่อยู่ครับ The Professor พี่
โอ้ จิน spin move มาเข้า baseline จ่ายให้เขาปั้นสวยมากครับลูกนี้ โอ้จ่ายสวยมากแล้วจิน แล้ว rebound อีกทีแล้ว fadeaway โอ้โห โอ้ย top form จริงครับจิน
อันตรายครับอันตราย
ลูกแถมครับลูกเดียวครับ กลับมานำอีกครั้งครับสำหรับเลเว่น
ยังไงครับตอนนี้ดูเดือดเลยครับแบงคอกโดนจิ้มบอลไปครับแต่ยังเป็นของแบงคอกอยู่นะครับผมคริสครับ ส่งบอลไปแมทโดนประกบครับโดน double team ด้วยครับจังหวะนี้ในที่สุดโดน steal ไปจนได้ครับ และฟาวไปครับบอลเป็นของเรเว่นครับ
บอลเป็นของเลเว่นครับ แล้วฟาวทีมเรียบร้อยครับ
อ๋อโดนฟาวทีมแล้วนะครับ
จะเป็นจินครับได้ลูกโทษ2ลูกครับ ลูกโทษลูกแรกยอดเยี่ยมครับ ลูกที่2โอ้โห เป็น
ส่งมาที่แมทโอแต่โดนจิต
โอ้โดนจินฉกมาครับและชินมองเหลี่ยมซ้ายครับโอ้โห บังมิดแล้วก็เอื้อมไปวางซ้ายครับร้ายจริง
โดนประกบโดยจินครับแต่ไม่สนใจ 1-2 เข้าไป
ต้องบอกว่าโค้ชโจนี้วางกำแพงไว้2ชั้นเพื่อดักแมทนะแมทนี้เป็น man of the match มา2เกมนะเขาจะเอาเคเดนดักก่อนนะแล้วก็จะเอาทางจินรอซ้อนสังเกตไหมเคเดนชนปุ๊บ
ดูจากทรงครับ ครับ
พอแมทหมุนปั๊บจินมาชวกหลังต่อ
ครับ
จะเป็นการ double team ตลอด อาจจะไม่ double team โดยตรงครับแต่ถ้าเผลอนิดเดียวโดนฉกแน่นอนครับแมท ลูกโทษอย่างยอดเยี่ยมครับแมทครับ บอลเป็นของเข้าปั้นเล่นกับเคเดน เคเดนลากบอลขึ้นมา เคเดนยังไม่มีมุมเซตใหม่กับออสติน hand off มาที่จินจินลุยเข้ามาที่ baseline ค้างและยิงครับโอ้โห Man of the Match จะไปไหนครับจิน
ใจแอนครับคริสโดนประกบ double team และโดน steal ไปจนได้ครับ
แล้วเคเดนให้เขาปั้นยิงเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ โดนลัดยาวต้องเบรกเกมครับ ต้องเบรกเกมเท่านั้นครับแก้เพชรไม่ได้เลยครับใจแอน
ส่งยาวมาที่มีเพิ่มครับขึ้นสปิน
มาดูลูกโทษของมีเพิ่มครับ ลูกแรกเก็บไปยอดเยี่ยมครับ เคเดนได้ไปครับเคเดนควบมาแล้วเคเดนควบแหวกมา2ครับเรียบร้อยครับ โอ
ผิวจริงๆครับเคเดนส่งข้ามมาที่มีเพิ่มรับบอลได้ครับจังหวะนี้ลุยเดี่ยวเข้ามาโอ้โห
้
ต้อง3คนนะครับไม่งั้นหยุดไม่อยู่จริงๆครับมีเพิ่มครับ ลงไปครับเก็บไปได้ครับ เริ่มมาแล้วครับผมสลังใจแอนครับ28-36แล้วตอนนี้
เขาปั่นขึ้นปั่นวางขวาไม่ลงจิน rebound ได้แล้ว fade ยิงก็ยังไม่ได้เคเดนซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับ
เคเดนเอาให้ครับลูกนี้ แต่หลุดมือไปครับ
แล้วกลายเป็นเคเดนมาแล้วเคเดนทะยาน 1-2 เรียบร้อย ฝากมาที่เคเดน เคเดนข้ามล่างเข้ามาขึ้นวางโอ้โหแล้วจินซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับ เอาไม่อยู่เลยครับใจแอนครับวันนี้
มาครับแบงคอก โอ้โหโดน steal หรือเปล่าลูกนี้ฮะฟาวล์นะครับ ลูกที่2ลงไปครับน้องคริสครับ
เคเดนดึงจังหวะเล่นกับจิน จินได้บอลและหยอดให้มีเพิ่มเรียบร้อยเลยครับ1 นาที 40 วิใน quarter ที่ 2ครับบอลอยู่ที่เคเดน เคเดนดึงจังหวะเล่นกับจิน จินได้บอลและหยอดให้มีเพิ่มเรียบร้อยเลยครับ vision ไงเห็นมานานแล้วกันรอจังหวะสุดท้ายครับ เหลี่ยมขวาให้เขาปั้นเวลาจะหมดแล้วเขาปั้นวัดได้ไหมไม่ได้เคเดน rebound และได้ฟาวล์ เสี้ยววินาทีสุดท้ายของเคเดนครับ ลูกโทษลูกแรกเก็บลงไปครับ
แบงคอกใจแอนครับ
แบงคอกใจแอนเปิดเกมมาน้องเชตะลุยวางเรียบร้อยครับ โอ้เชนี้ นักบาสชัดๆครับ ทาโร่อาจจะต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นเคอรี่นะครับ บอลอยู่ที่คินครับคินตะลุยเข้ามาวางเช็ดแป้นโอ้โห เพนี้เพยากครับคิน
แบงคอกใจแอน rebound ได้ครับลูกนี้วิ่งขึ้นมา ยาวๆเลยครับลูกนี้วินเราได้ฟาวไปครับ
วินเลนขวานี่ต้องให้เขาจริงครับ ลูกโทษลูกแรกของวินนี้เก็บลงไปครับ
ลูก2ยังไม่ลงครับแต่เรเว่น rebound ได้ครับลูกนี้ยาวๆเลยครับน้องยินส่งไปน้องเชครับลูกนี้ดันเข้าไปครับ ส่งสวยมากลูกนี้ครับยังไง พยายามจะจัด position กับเพื่อนครับน้องเชเข้ามาอีกรอบหนึ่งโอ้
สุดยอดครับเช
โคตรเอา
ทาโร่ลากบอลขึ้นมาฝากไม้คินคินตะลุยแหวกสี่เฟดยิงโอ้โห โอ้ฤดูกาลนี้คินกับเจมระยะกลางชัวร์จริงๆครับ
ขึ้นมาแล้วครับน้องก้าวยังไงจะหยุดยิงสาวหรือเปล่า hesitation 1ที1 2และโดนบล็อกไปครับลูกนี้แต่ยังเก็บ rebound ได้ครับขึ้นอีกรอบหนึ่งได้ฟาวไป
ลีโอเรียกฟาวตรงนี้ได้จะเป็นลูกโทษ2ลูกครับ
โทษลูกแรกครับ ลูกที่2ครับลงไปเรียบร้อยครับน้องลีโอ เรียกสกรีนครับน้องทาโร่ เรียกขอบอลครับ ส่งมาจังหวะนี้จะยิงหรือเปล่าเข้าในส่งมาด้านซ้ายครับเรเวนส์ ดันเข้าไป 1-2 และขึ้นครับลูกนี้ลงไป น้องตีนเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ดันเข้ามาข้างใน แคทครับ โอ้โหเรียบร้อยครั้บ2คะแนนครับน้องก้าว
โอ ฝากมาที่คิน คินคอส2ทีไม่มีมุม โอ้โหดึงมา3แล้ววางลูกนี้เรียบร้อยครับคิน คินกับเจมส์เขาไปได้เรื่อยๆครับ
สวยงามจริงๆครับ ดูน้องวินกันบ้างครับ โดนหยุดไว้ก่อนครับวินส่งมาที่ลีโอครับ ลีโอมาที่9ครับโอ้โหสวยงามลูกนี้ ลงไปครับ
เอาละครับก้าวเริ่มเครื่องติดครับ
แบงคอกไจแอนท์ครับได้บอลมาแล้วลูกนี้น้องก้าวยาวๆ one on one spin move ครับโอ้เฟกหนึ่งดี โอ้โหสวยงามแล้วนะครับเมื่อกี้ฮะ
เรียกว่าก้าวฟอร์มเข้าฝัก3ควา3เพแล้วนะ
เรื่อยๆเลยครับน้องก้าวครับ
แมมบ้า9ครับ หลังจากปีแล้วครับชื่นชมไปใน TikTok ครับ ก็ไปทะเลใหญ่อยู่สักพักหนึ่งครับ แต่ตอนนี้เขาบอกเขากลับไปฟิตมาใหม่เขาเป็นแชมป์บาส3คนที่สายอีสานมา
อ๋อ
ในภาคอีสานเขาคือโนหนึ่งเข้ามาชิงแชมป์ประเทศก็เล่นรอบชิง
อ๋อ โอ้โหน้องก้าว
แพ้ในรอบชิงเป็นรองแชมป์ประเทศ
น้องก้าวนะฮะ
ดูดิครับก้าวแมมบ้า โอ้โหยังไม่ได้ครับ
ไปครับจังหวะนี้แบงคอกไจแอนท์ครับรีบขึ้นไปแล้วครับคริส 1-2 ขึ้นขวาลงไป
คุณว่าคิดหน้าคล้ายใคร
ใครเหรอครับ
คิดหน้าใครเจมพี่น้องกัน
เป็นพยายามจะดันเข้าไปด้วยตัวเองและขึ้นชนไปครับ โอ้โหจังหวะนี้
เป็นการฟาวครับ
ไอชูดฟรีโทครับลูกนี้ปริน
จะเป็นฟรีโทร2ลูกของปรินครับ ลูกแรกเก็บลงไปครับ
ทั้งชูดได้ทั้งเข้าในได้นะครับปริน
ลูกที่2ไม่ลงครับ วันนี้ Professor ไทยอ่ะรู้สึกกดดันเพราะเคล่าเขาจะวิ่งใส่ตลอด
เป็นการกันที่ดีนะฮะ
แล้วเคเดนไปยังไงก่อนครับอย่างนั้นเนี่ย เขายืนกันอยู่ 3-4 คนไปมุมไหนก่อนเคเดนครับ
ไปครับไทส์โดนประกบหนักอีกแล้วครับ
แล้วลูกนี้บอลมาอยู่ที่เคเดน เคเดนตะลุยตรงนี้ 1-2 floater เรียบร้อยครับ เลือกไม่ถูกครับว่าเกมนี้จะเอาเคเดนหรือจินเป็น MVP
วิ่งเข้ามาส่งให้ปรินแต่โดนปัดแต่ปรินยังรับบอลได้อยู่ครับ ดันเข้ามาและดึงตัวประกบครับมีเพิ่มสปินเข้าไปขึ้นขวาโอ้เรียบร้อยครับ
มาที่ฮารุ ฮารุยิงไกลลูกนี้โอ้โห กำลังจะมีหวังครับก็ไปดับหวังครับฮารุ
โอ้โห3 คะแนนครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้
โอ้สวยมาก
สวยมากครับวิ่งเข้ามาไทยแต่ยังไม่ลงครับ
โอ้โห แล้วฮารุมาจากไหนครับเนี่ยฮารุลูกควบมาคนเดียวเลยครับเรียบร้อยครับ ยังโดนนำอย่างต่อเนื่องครับ
มาดูความคล่องแคล่วว่องไวของไทยกันครับทุกคน ตอนนี้ต้องส่ง double team มาแล้วแล้วเพื่อนว่างครับส่งเข้าในไป มีการปะทะกันเกิดขึ้นครับ เป็นฟาวล์นะครับผม
Yes sir.
เป็นฟาวล์ทีมนะครับผมคริสชูตฟรีโทครับ
เรียบร้อยครับ
ลูกแรงง่ายๆ
สวยงาม ลูกที่สองของคริสครับ แม่ไม่ลงครับแล้วยังเก็บได้ครับ
ยังไม่ลงครับ แล้วขึ้นอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้คริส
โอ้โห แต้มเดียวไม่เอาจะเอาสองแต้มครับคริส
เอาสองเยอะกว่าครับ
แล้วดูเคเดนมาแล้ว3 คน 4 คนชนกระเจิงหมดครับ
ฝั่งมาครับแมทส่งสวยลูกนี้ลีโอรับบอลได้ ยังกลับมาเอาใหม่ครับลูกนี้ขึ้นไปลองยิงดูและลงไปครับโอ้โห
โอ้วันนี้ก้าวทำแต้มดีนะครับ
9ครับ บอลแบงคอกแจนเปิดบอลครับลูกนี้เช ลองยิง3คะแนนยังไม่ลงครับ แล้วเลเว่นได้บอล
เข้าปั้นเก็บบอลมาแล้วเข้าปั้นควบเร็วมา 1-2 วางได้ฟาวล์ ลูกโทษของเขาปั้นลูกแรกลงไปครับ ยังหนีกันไม่ขาดไปจาก15แต้มนะขึ้นมา10แต้มแล้วก็คากันอยู่ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับทั้งสองฝั่งสู้ไม่ถอยครับ
ลูกที่2ครับยอดเยี่ยมครับ
ยังไม่ลงครับ
แล้วบอลอยู่ที่เจมครับเจมควบเร็วขึ้นมาเจมขึ้นมาหยุดแล้วก็หยอดไม้เข้าปั้น alley-oop ครับ โอ้หยอดมา alley-oop สวยๆครับ หาดูยากครับในบาสเด็ก
ช็อต alley-oop นะ
แล้วดูก้าวโดนจินควบอยู่ตรงนั้น
ไปแล้วครับแมท
แมทเข้ามาแล้วแมทเข้ามา 1-2 ค้างแล้ววางลง
โอ้ย and one ครับลูกนี้
โอ้สเต็ปสวยจริงครับแมทครับ แล้วลูกโทษเก็บลงไปครับแมทครับตีตื้นมาหน่อยครับยังไม่ขาดนะครับเกมนี้ยังมีลุ้นนะครับ บอลอยู่ที่เขาปั้น เขาปั้นลุยเข้ามาดีดมาให้จินโอ้
ไปแล้วครับแมทยาวๆครับโอ้โหเร็วมากครับโอ้แมทเร็วมากฮะ
แล้วแมทปะทะวางเหลี่ยมนี้สวยเลยครับ
โอ้โห
บอลอยู่ที่เขาปั้นครับ
ไปครับลูกนี้ก้าวส่งมาที่เช
แล้วปันต้องวัดกับเชหน่อยไล่เชทันเชคอสเทปปันมาเชค้างตัวโอ้โหไม่ได้ครับ
ยัง rebound ได้อยู่นะครับบอลยังเป็นของใจแอนครับลูกนี้ fade โอ
โอ้โห้ ถ้าแมทเครื่องร้อนกว่านี้แต่ต้นเกมเนี่ยน่าจะสนุกกว่านี้นะ
ไม่แน่นะ ไปครับแบงคอกใจแอนไม่รอช้าลูกนี้หลุดมา
แต่เด็ก
1-2 ฟาวไป
เยี่ยมมากครับเช ว่าจริงๆเชเนี่ยหลุดมาแล้วนะแต่เทปปันก็มาจากไหนไม่รู้มาเบรกเกมไว้ซึ่ง เพลงนี้มันถูกต้องนะ คือการฟาวเนี่ยในจังหวะอย่างเงี้ยมันทำให้คนทำสกอร์เนี่ยทำสกอร์ยาก
จริงครับ
แล้วก็คุณไปยิงลูกโทษดีกว่าคุณจะมา lay up โล่งๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็น mindset ที่ถูกต้องนะ แต่เชเนี่ยก็ยอดเยี่ยมนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน U10 ที่น่าจับตามองเลยครับน้องเชในปีนี้
ทรงได้มากครับน้องเชฮะ เรียบร้อยครับเก็บไปอีกลูกหนึ่ง
โอ้โห ได้ไป2สกอร์ครับเชยอดเยี่ยมครับ ใส่3เลยครับโฮมี่ ตอนนี้เคเดนก็ควบขึ้นมาเคเดนดึงช้านิดนึงแล้วจิน3คะแนนไม่ได้แล้วทาโร่มาโชว์ ความขยันของทาโร่ครับยอดเยี่ยมครับมาดูเพลงนี้กันก่อนครับ โอ้ผมตกใจเหมือนกันนะเขา draft เคล่าเป็นรุ่นใหญ่แล้วยังใช้งานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนี้ ดูครับ ดูเคล่ายิงเกือบลงครับแล้วจินอัดแล้ว and one ครับ กี่ครั้งแล้วที่ใจแอนรู้สึกว่าจะกลับมา
แต่โดนจิน
คนที่ทำลายความหวังเป็นเด็กชื่อจินเสมอครับ
โดนตลอดฮะ โอ้โห
แล้วลูกแถมก็เก็บหมดครับ โอ้จะไล่ปุ๊บโดนชุดใหญ่ แล้วลูกนี้อีกแล้วครับ
โดนตัดบอลครับแล้วขึ้นง่ายๆไป
ไปยาวเลยครับ20
โดน double team ครับแล้วโดน steal
โอ้ฮารุฉกไปจากมือให้จินจินคืนฮารุฮารุคืนจิน alley-oop เรียบร้อยครับโอ้โห
อาลูอีกแล้วครับ
ชุดใหญ่เลยครับ
แล้วก็ใจแอนครับ เริ่มที่จะหยุดได้แล้วนะครับหยุดการทำแต้มของอีกฝั่ง ลูกนี้ครับแมทยังไงส่งไปที่ด้านซ้ายครับลองยิง2คะแนนดู และลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับส่งยาวมาครับโอ้โหจะโดน steal ไป
ส่งยาวมาเดอะจินผมจะมาตรงนี้แล้วตาโล ทาโลเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยจริงๆครับ
22คะแนนครับแล้วจินโอ้โห
ส่งยาวมา แต่จินไม่ปล่อยจริงๆครับ
ไม่หย่อนเลยอ่ะ
ไม่ยอมครับไม่ยอม
เราเป็นลีโอคิดว่าหลุดแล้วนะ
หลุดแล้ว
คิดว่าไม่มีใครมาแล้วนะ
ไม่น่าทันนะ เงยหน้าขึ้นมาอีกที <laughs> ลูกโทษลูกแรกของลีโอครับ
โหเป็นเกมที่สูสีมาตลอดทั้งเกมนะครับแต่ว่า quarter 4นี้อยู่ดีๆโดนอัดอยู่ฝั่งเดียวเลยอ่ะ
ห่างเลยครับ ลีโออีกลูกหนึ่งครับ
ลูกที่2ลีโอครับ เก็บลงไปครับยอดเยี่ยม
ลงไปที่เรียบร้อย เปิดบอลข้างครับ แล้วโดน steal ไปครับเรเว่น
ทาโร่ฉกมาตรงนี้จะโชว์อะไรหรือเปล่าโอ้ นึกว่าจะมีโชว์ alley-oop ครับจบง่ายๆครับทาโร่ เด่นขึ้นเยอะครับทาโร่แล้วตอนนี้ใจแอนควบเร็วมาสวิงมา corner 3แต้มไหมไม่ครับคืนมาเปรมแล้วแมตช์3คะแนนเรียบร้อยครับ
โอเคครับลูกนี้ลง3ไปครับ
เล่นกับทาโร่ทาโร่ให้มาฮารุขอลองบ้าง
เล่นช้า โอ้
เย้
ให้
เลเว่นเล่นสมราคาแชมป์เก่าจริงๆครับ
จะ90แต้มแล้วนะครับเรเว่นครับ
โอ้ยิงทั้งจินทั้งฮารุ
และฝั่งของใจแอนครับไทย 3 กลับ
เอาละครับแลก 3แต้มครับ ให้มาทาโร่ยังเอาอยู่ครับเรียบร้อยครับ92 ครับ
92
นี่คือ rematch final ครับ
เดือดจริงๆเลยนะฮะ
แล้วแมตช์ยิงขึ้นสนามไม่ลงครับ จบลงไปครับเกมนี้ครับ 92-70 ครับ